ระเบิดความมันกับศึกมวยระดับโลก โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ร่วมกับ THAI FIGHT จัดงานแถลงข่าวการแข่งขัน THAI FIGHT นายร้อยพระจุลจอมเกล้า เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี และประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน และพลโทชาญชัย ยศสุนทร ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ร่วมกับคุณนพพรวาทิน ประธานกรรมการบริหารบริษัท THAI FIGHT จำกัด ร่วมกันในงานครั้งนี้ ซึ่งจะมีการพบกันของนักชกซูเปอร์สตาร์ของไทย อย่างสุดสาคร ส.กลิ่นมี นำทีมพบกับนักมวยไทยจากนานาชาติมากมาย
คนไทย มวยไทย เราเกิดเป็นคนไทย
ในนามของ Isuzu นะครับก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสสนับสนุนนะครับ มวยไทยระดับโลกนะฮะ THAI FIGHT นะครับซึ่งรายการในครั้งนี้นะครับที่จะจัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่จะถึงนี้นะฮะในรายการนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นปีที่เราเฉลิมฉลองนะครับ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสมเด็จพระเทพก็ถือเป็นสมเด็จพระอาจารย์นะครับของสถานที่นะที่เราจะจัดมวยไทยไฟท์ในครั้งนี้นะครับในวันนั้นนะครับจะมีรายการมวยสำคัญอันหนึ่งนะครับเราเรียกว่า Isuzu คัพซูเปอร์ไฟท์นะครับซึ่งคุณรุ่งราวีแล้วก็คุณเต็งหนึ่งนะฮะที่อยู่ข้างผมทั้งสองคนนี้นะครับจะชิงชัยกันนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับสู้กับนักมวยต่างชาตินะครับในรอบชิงชนะเลิศของมวยไทยไฟท์นะครับในปีนี้ด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับคนไทยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจนะครับทั้งสองท่านนะครับใครก็ได้นะครับเพราะเป็นคนไทยอยู่แล้วนะครับก็เข้าไปสู้นะศึกชิงแชมป์เอาถ้วยชิงชนะเลิศของไทยไฟท์ปีนี้มาเป็นของคนไทยนะครับขอบคุณมากครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แฟนหมัดมวยห้ามพลาด ติดตามการถ่ายทอดสดได้ในวันเสาร์ที่ 4 เมษายนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป